เอง
มากเลย
อะโอเค
ก้อนก้อนใหญ่ๆ โยน
เห็นไหมจ๊ะ
อัดแล้วนะ
เอามาใกล้ ๆ หน่อยจ้ะ
อ้าว มันใกล้เกินมัน
ไม่ใช่น้ำจิ้มหกไปเหรอ เอียง
เออ อะ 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 อันเนี้ยใกล้สุดแล้วอะค่ะ
จานนี้จะสวยป่ะอะเอาจานไหนดี
เอามันยังเอามีด
เอาจานนี้ไหม
อ๋อ จานมันอย่างคนละเมนูค่ะ
คนละเมนู
มันสองจานมีขาหมูเหมือนกัน แต่จะมีอ่าโพมิสกับอ่าอะไรวะนะอันนั้นเรียกว่าอะไรวะ
มีเอามีด ทำไมมีดซ่อมแค่สองอันเอง
เดี๋ยวเขาเอามาให้อีก
ก็นี่ไง
โอ
สามชุดด้วยล่ะ
โอเคจ้ะน้อง
ไหน
อ่าโอเคไหม
โอเคมาทานขาหมู
โอเคนะคะอ่า
ขาหมูเยอรมันกันนะคะ
ไกลๆหน่อยค่ะค่ะ อ่าโอเค I open now I outside ฮะ Yeah, not working, but now I this uh, open this uh internet telephone two hundred foreign two hundred thousand foreign three month and after three month have two hundred fifty thousand foreign. It's same same.
ถ่ายบรรยากาศเนาะ
Yeah,
อุ้ยสวยอะ
I scare Kissy scare now.
บรรยากาศยามค่ำคืน
I think same this um this uh, board same um you know.
ถ่ายเอาอะไร วะ
But I go down cannot make visa everything.
ถ่ายตัวเองเลยนะ
What you think? Huh? What you think? I go to Sky or come back Hungary.
เหมือนเซ็งมากไม่รู้จะทำอะไร
ฮะ
This
เหมือน
สบายในฟิโต
เหมือนว่าเซ็งมากไม่รู้จะทำอะไรหาด้านวิวเล่นดีกว่า
not promise
พอดี
you know not uh
อุ้ยยังไม่ได้
เอาถ่ายไปเลยวิวอะ
ถ่ายวิวกลางคืน
เอาเลยเอาเลยซูซี่ร้านนั้นอร่อยอร่อยนะคะ ต่อได้ค่ะ โทรศัพท์ได้ค่ะ
มีคนพากพากให้ด้วย บรรย
วิวสวยมากนะคะ
บรรยากาศตอนกลางคืน เข้ากล้องไหมจ๊ะ
เว้ยกล้อง หนาวไหมวะรู้สึกหนาวจัง
หนะหนาวหนาวอากาศเย็นเย็นกี่กี่
ขนาด
กี่
ขนาดเมาเมาอยู่ก็ยังรู้สึกหนาวอะ
กี่องศาเนี่ยตัวเอง คิดว่านะ
ไม่รู้
น่าจะ
ดูก่อนองศามัน
น่าจะ น่าจะห้าหกเจ็ดองศานะช่วงเนี้ย
โทรศัพท์อยู่นะ
ลองดูสิล่ะ
หามุมก่อน
เพราะว่าเริ่มหนาวแล้วเราไม่ได้ใส่ยาเก็ตยาเก็ตกันมาด้วย
อ๋อขี้เกียจหาโทรศัพท์อ่ะเอ๊ะมันมีไหมวะโทรศัพท์
เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ถ้าทำป่าไว้นานมันเสียไงเธอ ถ้าป่าไว้นานแล้วมันจะเสียทำไมมันเป็นผักสดๆอ่ะ
ก็คือไม่รู้ว่าใช้สองอาทิตย์อ่ะ ฉันก็สองอาทิตย์ฉันก็มาเอาไม่ไม่
ไปไปซื้อวันนี้ก็ไป
ไม่ใช่ไม่หมายหมายถึงตอนนี้เวลาที่เธอทำอ่ะ
อ่ะโซโอเค
ใช้มานานกี่ปีอะเนี่ย
เราเพิ่งใช้ปีเอ่อได้กี่เดือนนี่เองใช้กี่เดือนแล้วโอ้โหใช้เอาก็ว่าใช้มาปีนี้ก็แล้วกัน
แล้วแล้วเอาสูตร
เพิ่งใช้มาปีนี้หึ
แล้วสูตรมาจากไหน
สูตรเหรอ สูตรมั่วเหรอสูตรฉันฉันครีมฉันก็ไม่ได้ทาฉันทาแต่ไอ้นี่ แล้วก็ครีมกันแดดจบ แล้วก็ครีมกันแดดแค่นั้นฉันใส่แป้งเปิ้งไม่ได้ทาครีมกันแดดทา อันนี้ใส่ป๊าป้าป้าใส่หน้าแล้วก็ครีมกันแดดจบ
ไม่ไม่ใช่สง
แล้วไม่เสียตังค์มา Darf ich was fragen?
กำลังหาชุดไปไอ้นี่ดู
ไม่ได้สนใจเขาบอกฉันถามได้ไหมก็แค่นั้นแหละ แต่งตัวสวยๆไปถ่ายรูปกันเธอมาโอเคเอาเอานี่นี่
ถ่ายที่ไหนที่ไหนที่ไหนนี่นี่นี่ด้วยนี่
แล้วแต่งแต่งตัวสวยๆแล้วก็อ่าถ่ายรูปกัน เอาเอาไว้ดูที่ที่ระลึกไง
นี่ไงที่โบสถ์นี่ไง
พรุ่งนี้.